ออนไลน์สายมู ดูดวงกับอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรม และพี่เอื้องสาลินีปัญญาลชุน วันเสาร์ที่ 17 กุมภาพันธ์ 2567 ก่อนอื่นขอดีใจกับคนที่ร่ำรวยเป็นเศรษฐีในวันลอตเตอรี่ออก 16 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ มาดูนะครับ คนวันอาทิตย์จะเป็นยังไงบ้าง ไพ่ใบแรกครับ ขึ้น Judgment 6 เหรียญ 9 ถ้วย 6 ถ้วย ราชินีเหรียญครับ ช่วงนี้ครับ คนวันอาทิตย์มีความรอบคอบเป็นพิเศษครับ ไพ่ Judgment เมื่อขึ้นมานะครับ ไม่ว่าคุณจะทำสิ่งใดแล้วแต่ คุณจะเป็นคนที่มองชีวิตเรื่องราว โดยเฉพาะในเรื่องของการทำงาน มีความขยัน มีความอดทน สิ่งใดที่ทำไม่ประสบความสำเร็จ ก็จะนำมาเริ่มต้นใหม่ แก้ไขเหตุและผลทุกสิ่งทุกอย่าง ช่วงนี้นะครับ สังเกตตาชั่งขึ้นมาถึง 2 ใบ 6 เหรียญก็มีตาชั่งนะครับ Judgment ก็คือคำพิพากษาอยู่แล้ว ซึ่งแปลความหมายถึงการมีเหตุมีผล การเรียนรู้ การแก้ไข การถ่ายทอดความรู้ 6 เหรียญเป็นไพ่ของการมีน้ำใจ ไม่ว่าจะทำงานสิ่งใดก็มีผู้ใหญ่ให้ความสนับสนุน หรือตัวเราเองก็เป็นผู้ใหญ่ที่ดี คอยช่วยเหลือทุกๆคนครับ ช่วงนี้จะมีการเปลี่ยนแปลง หรือการได้รับเชิญ หรือการที่จะทำอะไร มีคนอยากให้เราไปร่วมงานด้วยครับ ติดต่อมาพูดคุย แนะแนวแนะนำ หรือการได้เดินทางไปสถานที่เราเคยไปมาแล้ว จะได้กลับไปอีกครั้ง เพื่อนร่วมงาน เพื่อนร่วมสถาบัน โรงเรียน งานเลี้ยงรุ่น งานสังสรรค์สิ่งต่างๆ งานที่เราพิถีพิถันมากขึ้น จะได้ดี เรื่องของการเงินการทองครับ ใจบุญสุนทานช่วยเหลือเกื้อกูลคนนู้นคนนี้ แต่ก็ยังมีเงินใหญ่เข้ามา เพราะฉะนั้นใครที่รอคอยเคลียร์หนี้เคลียร์สิน หรือใครที่เขาเป็นหนี้สิน คนวันอาทิตย์จะนำมาคืนให้ การประนีประนอมการช่วยเหลือ ใครมีเรื่องของปัญหา ถูกฟ้องร้อง จะถูกคลี่คลายลงไป การยกฟ้อง การมีเหตุมีผลทุกสิ่งทุกอย่างได้รับการช่วยเหลือ ประนีประนอมทุกเรื่อง จะมีโชคมีลาภดวงดีกับ 3 ตัวหน้าหมายเลขบัตรประชาชนให้โชค เพราะฉะนั้นตั้งแต่เช้ามาเลยนะครับ ดวงดีประสบความสำเร็จมีเงินเข้ามา <laughs> ช่วงนี้นะครับ เรื่องของความรักครับ ใครที่มีปัญหาการขัดแย้งการทะเลาะจะคืนดี ให้อภัยกัน 6 ถ้วย U-turn return รวมถึงรัก ที่เราเคยรู้จักสนิทสนม เรามีความผูกพันจะกลับเข้ามาเป็นมิตรเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน คนโสดครับ จะมีโอกาสพบรัก กับคนอายุน้อยกว่าต่างวัย เรื่องของสุขภาพครับ จะมี สุขภาพที่แข็งแรง ใครที่เจ็บป่วยจะดีวันดีคืน ให้ทำบุญกับคนพิการคนเจ็บคนป่วยนะครับ คนวันอาทิตย์ เรียกว่ามีโชคมีลาภดวงดีทั้งวัน มีคนโอนเงินให้ โดยเฉพาะผู้หญิงผิวขาว ตัวเล็กๆ ใครจะซื้อขายแลกเปลี่ยนสิ่งต่าง มีกำไรแน่นอนครับ